มันเหมือน
ไม่มันเหมือนไม่ชาร์จนะ
อัดวิดีโอมันเป็นเมมเว้ยเธอ
<coughs> สวัสดีครับ และนี่คือรายการตามล่าอีน่าหนอนอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเด็กฝึกงานนะครับ เด็กฝึกงานแนะนำตัวดิ
และนี่คือ สองคน ที่ เสียชีวิตไปเมื่อกี้
ตายห่า
<laughs> อะไรวะ
การครับทุกคน
มาครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ถึงที่หมายกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปตะลุยกันข้างล่างนะฮะ ไปกัน เฮ้ยมีกระดูก
คืออะไรอ่ะ
ไปดิ นั่นมันคือฝากไว้
อันนี้เราเจอกระดูกนะครับผม
สับบัวไป แต่ตรงนี้ กำแพงน่ากลัวจัง เฮ้ยแล้วตากล้องกูโดน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ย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 อะไรอะไร
กูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนแล้วว้ายพี่มดพี่มด
เฮ้ย
ทันปะ
ทันอยู่พี่ทันอยู่
อยู่ที่
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ช่วยด้วย
นี่ออกไปตรงนู้น เดี๋ยวซ้าย วิ่งหมด
นี่ก็ออกมาดิน้อง
ออกมาได้เออ ออกมาได้เออ
ได้มาวะ
ตก
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมอย่าลืมไปเจอกับปีศาจอะไรวะหอยทากกันด้วยนะครับผมแล้วเจอ